สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับหนูเล็กนะคะ ที่ช่องหนูเล็กรถมือสองอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจออกรถติดต่อหนูเล็กเลยค่ะ เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 นะคะ เบอร์นี้เปิด add ไลน์หรือสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะ วันนี้เราอยู่กันที่โกดังสามเป็นโกดังเก็บรถเข้าใหม่นะคะ อย่างที่รู้ๆกันเลยนะสำหรับบริษัทเพชรยนต์เนี่ยรถเข้าใหม่นะคะ บ่อยนะรถเข้าอยู่ตลอดต่อเนื่องเลยนะคะ ตามคำเรียกเรียกร้องของลูกค้านะ ลูกค้าสอบถามถามหารถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะ ค่ายไหนนะ เราหามาให้ลูกค้าได้นะคะอ่ะวันนี้เรามาถึงในส่วนของตัวรถนะคะรถเข้าใหม่รอปรับสภาพนะคะ ที่ถือว่าเป็นรถที่ลูกค้าเรียกร้องกันเข้ามาพอสมควรเลยนะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถ Honda City ตัว หนึ่งจุด ห้า วี นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบสาม เป็นตัว cng โรงงานนะคะ เหมาะมากเลยนะสำหรับช่วงเศรษฐกิจแบบนี้น้ำมันแพงมากๆนะลูกค้า แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ตอนนี้ปาไป สี่สิบสาม บาทแล้วนะคะ ขับรถแบบใช้น้ำมันไม่ไหวกันแล้วนะ จะต้องเป็นเติมแก๊สกันแล้วนะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวมาถึงในส่วนของตัวรายละเอียดรถกันเลยนะ เรื่องอ่าเริ่มต้นนะคะ ในส่วนของตัวรายละเอียดรถกระจังด้านหน้านะคะ มากันด้วยตัวโครเมียม สาม เส้นแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางนะคะ ดวงไฟเป็นดวงไฟแบบ multi-reflector นะคะ ด้านล่างมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ตรงกรอบของไฟตัดหมอกเนี่ยเขาจะมีการตกแต่งด้วยตัว เหมือนจะเป็นโครเมียมนะ สีออกทองทองหน่อยนะคะ ด้านหน้าเนี่ยติดสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ในส่วนของตัวล้อนะคะ ก็เป็นแม็กเดิม ว้าไม่ใช่แม็กเดิม คันนี้เขาเปลี่ยนแม็กมาให้ด้วยนะ คันนี้เป็นแม็กสี่รูร้อยนะคะ สีดำปัดหน้าเงาเงินเงินแบบนี้เลยนะสำหรับยางนะคะ ได้เป็นยางมิชลินไปนะคะ ตัวโช้คเดิมๆนะคะ คันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ตัวสเกิร์ตนะคะ ติดมาให้รอบคันเลยนะ ด้านล่างก็มีสเกิร์ตแบบนี้นะคะ ดวงไฟเป็นดวงไฟไฟเลี้ยวนะคะ ติดอยู่ตรงข้างแก้มนะ เจ้าของเดิมเขามีการตกแต่งติดตรงนี้มาให้ด้วยนะ อ่า ตัวกระจกนะคะ ก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ด้านล่างเป็นสีดำ two-tone นะ คันนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยคิ้วกันสาดมีมาให้พร้อมนะคะ ด้านขอบในส่วนของกระจกก็เป็นโครเมียมทั้งอันแบบนี้นะคะ มือเปิดเป็นโครเมียมมาพร้อมกับตัวกันรอยนะคะ กันรอยก็ติดมาให้เรียบร้อยนะคะ รายละเอียดด้านฝากระโปรงท้ายกันบ้างนะ คันนี้สปอยเลอร์ก็มีมาแล้วนะคะ กล้องหลังมีให้พร้อมหูเซ็นเซอร์ก็มีด้วยนะคะ ครบเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นดวงไฟ แอล อี ดี นะ นี่ตัว cng บอกบอกเลยว่าคันนี้ cng แท้จากโรงงานแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยในส่วนของความปลอดภัยนะคะ เขามีการทดสอบระบบกันให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของคิ้วฝากระโปรงเป็นสีโครเมียมทั้งอันแบบนี้นะ อ่าให้ลูกค้าดูด้านล่างนะคะ วัยรุ่นชอบเลยนะ แบบนี้นะคะ แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวดูรายละเอียดภายในกันบ้างนะคะนี่นะคะเป็นสีบรอนซ์เงินภายในเนี่ยคุมโทนสีเบจนะคะ
สำหรับคันนี้
คุมโทนสีเบจเจ้าของเดิมเขามีการ เปลี่ยนสีเบาะนะคะ หุ้มเบาะแบบนี้มาให้นะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวเราเอาออกนะคะ ปรับสภาพให้ลูกค้านะคะ อันนี้จะไม่ได้ใส่ให้ไปนะ ลูกค้าบางท่านไม่ชอบนะคะ เดี๋ยวเราถอดให้เลยนะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบ มัลติฟังก์ชันด้วยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบสามก้านสีดำนะ ลักษณะของพวงมาลัยก็ ขนาดพอเหมาะนะคะ จับถนัดมือเลยทีเดียวนะคะ หน้าจอแสดงเรือนไมล์อ่าแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะก็เล่นได้เป็นโหมด เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ ตัวแอร์ก็เป็นแอร์แบบ manual ปรับได้ สี่ ระดับด้วยกันนะ เกียร์เป็นเกียร์แบบออโต้แบบนี้นะคะ มือเบรกอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ที่พักแขนมีให้เรียบร้อย คอนโซลด้านบนเป็นสีดำนะคะ แต่ภายในจะเป็นสีเบจ คันนี้เนี่ยจะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เดี๋ยวขอเปิดดูหน่อยนะ เป็นเบาะผ้าค่ะ เป็นเบาะผ้าสีเบจ นะ แล้วก็เป็นเบาะปรับเลื่อนเองนะ เดี๋ยวดู ด้านหลัง อ่ะ จะสีลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวต้องมีการ ซักเบาะให้เรียบร้อยก่อนนะคะ บริเวณ headroom นะคะ ก็สูงอยู่พอสมควรนะคะ legroom ยื่นขาไปได้ ยาวๆนะคะ นั่งกันแบบสบายๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ลืมให้ดูคันนี้เขามีติด ตกแต่งตัว หูฉลามมาให้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะ หางฉลามครีบฉลามนะคะ เดี๋ยวเราดูในส่วนของ ฝากระโปรงด้านท้ายกันบ้างนะ ตัวนี้เป็นตัว อาร์ เอส ด้วยเหรอ เจ้าของเดิมน่าจะติดมาให้เฉยๆนะคะ อ่ะ คันนี้เป็นตัว V เนาะ สำหรับตัวรายละเอียดฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงก็เดิมๆนะคะ โตโยต้า ขออภัยค่ะ Honda นะ ในส่วนของฝากระโปรงเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ คล้ายๆกัน ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นตัวแก๊ส ซี เอ็น จี ที่เขาติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะ อันนี้อาจจะไม่ได้เปิด ไม่ได้แงะให้ดูนะคะ แล้วเขาเอายางอะไหล่ใส่ไว้ตรงไหน อ่า นี่ไง ยางอะไหล่อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วพวกอุปกรณ์ถุงเครื่องมือแม่แรงเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องใส่ไปให้เรียบร้อยนะคะ ห้องเครื่องกันบ้างนะ สำหรับคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะ เครื่อง ไอ วี Tech สี่สูบเรียงแถวแบบนี้ อย่างที่บอกเลยว่าคันนี้ยังไม่ได้มีการปรับสภาพแต่อย่างใด รายละเอียดห้องเครื่องก็จะเดิมๆแบบนี้นะคะ อาจจะมีพวกฝุ่นพวกรอยคราบต่างๆนะ อันนี้ลูกค้าไม่ต้องสนใจนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ น้ำมันเครื่องนะคะ เดี๋ยวมีการเปลี่ยนให้นะคะ พวกของเหลว ต่างๆนะ เดี๋ยวเรามีการตรวจสอบนะคะ เปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยนะ รายละเอียดห้องเครื่องต่างๆ ก็ part เดิมๆจากโรงงานเช่นเดิมนะคะ สีเดิมนะไม่เคยถูกกับสีทำสีมาอย่างแน่นอนนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะต้องมีการปรับสภาพตัวรถให้ดูออกมาน่าใช้กว่านี้นะ อ่ะสำหรับคันนี้แจ้งราคาหรือยังเอ่ยนะ คันนี้ราคาตั้งขายของเพชรยนต์นะคะ อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น เท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดเครดิตดีก็ฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะสำหรับในส่วนของลูกค้าท่านใดที่อยากจะซื้อสดนะคะ ก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดกันได้เลยในนามบริษัทซื้อสดบอกนิดนึงว่าจะมีในส่วนของ แวต แต่ว่าตัว แวต เนี่ยสามารถต่อรองราคากันได้นะ หรือลูกค้าท่านใดอยากจัดไฟแนนซ์บอกเลยว่าจัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพเลยนะ ขอให้อาชีพลูกค้ามีแหล่งที่มาตรวจสอบรายได้ได้ชัดเจนพอนะคะ คันนี้นะคะเล็กขอรายได้แค่ หนึ่งหมื่นสองพัน จบๆเลยคนเดียวนะคะ ลูกค้าลูกค้าต้องการจัดไฟแนนซ์ติดต่อเข้ามานะคะ เตรียมเอกสารให้พร้อมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะคะ ไม่พอมีบริการรถสไลด์จะส่งรถให้ถึงหน้าบ้านอีกด้วยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นเอง เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลย หรือไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้เช่นกันนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะเครดิตล่าช้าแบ็คลิสก็ออกรถได้เช่นกันนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะก่อนที่จะจบคลิปลูกค้ารบกวนนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตวิดีโอคลิปของหนูเล็กนะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ